สวัสดีครับ เต้ยณัฐวัฒน์วงศ์ศรีแก้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่คลินิกครับ Bangkok Smart Clinic ครับผม ผมรู้จักผ่าน Instagram ครับ ผมไปเจอใน TikTok ครับ ที่เนี่ยพนักงานเป็นชายล้วนครับ เวลาผมจะไปเลเซอร์ขนนะครับพี่ผมไม่กล้าไปคลินิกอื่นเพราะว่าบางคลินิกเขามีเป็นผู้หญิงอะผมก็เวลาพูดคุยมันค่อนข้างที่จะแบบเขินๆในอายแต่พอมาที่เนี่ยมันเป็นพนักงานชายล้วนเลยครับพี่มันรู้สึกแบบเรากล้าพูดกล้าคุยกล้าตั้งคำถามกล้าแบบเขาถามอะไรผมก็กล้ากล้าพูดด้วยมันคุยกันสบายครับ สบายมากครับ ที่นี่ก็มีทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ครับ เมื่อกี้ผมก็เดินทางใช้ เอ็ม อาร์ ที มาครับผม ผมอยากอยากลองแบบอะไรใหม่ๆดูแล้วเห็นแบบเพื่อนเขาไปเลเซอร์มาตอนแรกผมก็ไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่พอเพื่อนไปทำผมรู้สึกว่ามันดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นครับผมก็เลยแบบอยากลองเลเซอร์ขนดู ตอนแรกจั๊กจี้นิดนึงครับก็มีคันๆบ้างแต่ก็ไม่เจ็บเลยครับดูแบบแป๊บเดียวเสร็จก็รอรอดูว่า feedback จะเป็นยังไงก็ว่าเออผมผมก็ไม่เคยเป็นครั้งแรกของผมเลยครับตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆแต่พอมาทำปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดครับมันบอกพี่ไม่เจ็บเลย บรรยากาศที่คลินิกนะครับก็ดูสะอาดสะอ้านครับสบายตาครับผมแล้วก็พนักงานดูแบบเป็นกันเองมากครับใครที่กำลังมองหาคลินิกที่ตอบโจทย์พวกเรานะครับผมว่าเรื่องเลเซอร์ขนนะครับผมว่าจะไปที่ไหนดีอะไรเงี้ยผมแนะนำที่นี่เลยครับ Bangkok Clinic ครับผมเพราะว่าพนักงานที่เนี่ยเป็นชายล้วนครับเวลาเราพูดเวลาเราคุยนะครับผมเราจะกล้าพูดมากขึ้นจะต่างจากที่แบบไปคุยกับผู้หญิงเลยก็ค่อนข้างกล้าๆเขินๆครับผมอยากให้ลองมาดูนะครับ Bangkok Smart Clinic เราทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุดครับ